ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสปอยนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลมไปซะแล้ว บทสุดท้ายของเล่มที่ 6 นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องด้วยนะครับ ก็จะขอเริ่มด้วยการแนะนำตัวของเหล่าออกตาแกรมนะครับ จอมมารแห่งดารา8แฉก
จอมมารตนที่หนึ่งเดมอนเผ่าปีศาจลอร์ดออฟดาร์กเนสจักรพรรดิแห่งความมืดอีคริมสัน จอมมารตนที่สองเผ่ามนุษย์มังกรดราโกนอยเผ่ามนุษย์มารเดสทรอยทรราชแห่งการทำลายมิลินนาวา จอมมารตนที่สามพิกซี่เผ่าภูตลาบิรินภูตวงกตรามิริส จอมมารตนที่สี่ไจแอนท์เผ่ายักษ์เอิร์ธควบความพิโรธแห่งผืนดินดากูรีล จอมมารตนที่ห้าแวมไพร์เผ่าผีดูดเลือดควีนออฟไนท์แมร์ราชินีแห่งฝันร้ายวาเลนไทน์ จอมมารตนที่หกฟอลเลนเผ่าเทวดาตกสวรรค์สลีปปิ้งรูเบอร์ผู้คุมนิทราดีโน จอมมารตนที่เจ็ดเดโมนอยแพลทินัมเซเบอร์เลออนครอมเวล
แล้วก็มาถึงจอมมารตนสุดท้ายที่พวกเรารู้จักดีนะครับสแลมเผ่าภูตมารนิวบี้ดาวรุ่งริมุรุเทมเพส บทแนะนำตัวของริมุรุนี่สั้นกว่าเพื่อนเลยนะครับ ก็จบการแนะนำตัวของเหล่าจอมมารทั้ง8ตนไปแล้วนะครับ งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ยุคสมัยใหม่ของเหล่าจอมมารเปิดมั่นขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อันดับแรกก็เริ่มแบ่งเขตแดนการปกครองกันนะครับ ริมุรุได้รับสิทธิ์ปกครองมหาพงไพรแห่งจูล่าทั้งหมดถือว่าเขาได้รับการปฏิบัติอย่างดีเยี่ยมจากจอมมารตนอื่นๆ ส่วนมิลิมยิ่งเยอะกว่าริมุรุอีกนะครับ มิลิมได้ปกครองดินแดนของเฟ คาริออน และก็เคแมน ได้ทั้ง3ที่รวมกันนะครับ แต่ในนิยายไม่ได้ระบุว่า รังมังกรเป็นของมิลิมหรือเปล่านะครับ ที่เหล่านักรบผู้บูชามังกรอยู่นะครับ แต่มิลิมก็เป็นแค่ผู้ปกครองในนามนะครับ คนที่บริหารเขตแดนก็ยังเป็นเฟคาริออน แล้วก็ผู้ศรัทธาในตัวมิลิม ส่วนจอมมารตนอื่นๆ ก็ยังปิดบังไว้อยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดเผยออกมา ว่าอยู่ที่ไหนบ้าง บางคนก็ไม่มี บางคนก็เป็นพวกเล่ร่อนไม่มีบ้านกับเขา แต่ว่าเล่มต่อไปข้างหน้าก็เปิดเผยออกมาเกือบหมดแล้วล่ะครับ ถึงพวกจอมมารจะเป็นพวกเอาแต่ใจ แต่พวกเขาก็มีวิธีติดต่อกันด้วยนะครับ ของที่จอมมารทุกตนต้องมีก็คือแหวนที่ได้รับในฐานะเครื่องหมายของจอมมาร นอกจากนี้แหวนยังใช้พิสูจน์ว่าเป็นตัวจริง ยังสามารถใช้สนทนาข้ามมิติในหมู่จอมมารด้วยนะครับคุยแบบลับๆหรือคุยแบบส่วนตัวก็ได้ครับ ไม่มีการจำกัด ถ้าหากถูกจับขังอยู่ในพันธนาการนิจนิรันดร์ก็สามารถคุยได้นะครับ คุกที่เวลาราชถูกขังไว้ในตอนแรก และก็แน่นอนครับริมุรุทันทีที่ได้แหวนมาเขาก็วิเคราะห์ประเมินทันทีคิดจะผลิตเป็นของตัวเองเฉยเลยคงคิดจะทำของคล้ายๆโทรศัพท์แล้วมั้งครับผมคิดว่านะ แล้วด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของออกไตแกรมจอมมารแห่งดาราแปดแฉกด้วยประการฉะนี้ เล่มที่ 6 บทสุดท้าย สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ บทก็มาเริ่มที่ลาพาสนะครับ นึกว่าจะตายซะแล้ว ลาพาสพลางคิดแล้วเขาตั้งหน้าตั้งตาหนีทันทีที่วันภูคีฟเริ่มขึ้นเขาก็พยายามบุกรุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตามที่นัดแนะกันมาเขาตั้งใจมุ่งหน้าไปยังสภาส่วนลึก ที่เขาบังเอิญพบกับจอมมารคราวก่อน จึงได้มาที่วิหารอยู่ใต้เวทสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ทว่าดันบังเอิญเจอคนที่แย่สุดๆเข้าที่นั่นจนได้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสาวสวยสุดแกร่งฮินาตะซาคางูจิหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์อัศวินอันดับหนึ่ง แห่งกองพลรักษาพระองค์ในสังกัดองค์พระสันตะปาปาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเรื่องอีหยังนี่บ่เหมือนที่สัญญากันไว้นี่นาลาพัสก็บ่นพึมพำถึงนายจ้างเขาอยู่ในใจนะครับตามที่สัญญาไม่สิตามที่นัดแนะกันไว้นายจ้างจะเป็นคนล่อฮินาตะออกไป แต่นายจ้างของลาพาสไม่รู้ทำอีท่าไหนถึงได้ยินเสียงของลาพาสบ่น ฮ่าฮ่าฮ่าโทษทีลาพาสรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงนาย ลาพาสที่ได้ยินอย่างนั้นเขาก็คิดว่าเขาอาจจะหูฝาดไปเองแต่นั่นก็ทำให้ลาพาสหงุดหงิดอย่างรุนแรงถึงกระนั้นนี่ก็ไม่ใช่เวลาที่เขาจะมาบ่นพึมพำ เพราะตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับฮินาตะ บังอาจลักลอบเข้ามาในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ข้าเลยเกลียดพวกแมลงซะจริงๆเสียงอันเย็นชาของฮินาตะดังมาลาพาสที่กำลังผวาจึงตัดสินใจหนีโดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อยเขาหนีออกมาได้อย่างสำเร็จงดงามระหว่างที่เขากำลังหนีเขาคิดในใจว่านี่ไม่ใช่เวลามุ่งหน้าไปยังสภาส่วนลึก และปฏิบัติการล้มเหลวแต่นี่ไม่ใช่ความผิดของฉันจอมมารวาเลนไทน์ไม่อยู่แท้ๆแต่ดันมีแม่นั่นอยู่ก็ไม่มีความหมายไม่ใช่หรือไงใครจะไปชนะปีศาจพันนั้นได้ ลาพาสพึมพำก่อนตัดสินใจถอยทัพอย่างรวดเร็วแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะหมู่นี้เอาแต่หนีอยู่เรื่อยเลยเฮแค่หนีรอดจากฮินาตะมาได้ก็อยากจะชื่นชมตัวเองว่าได้รับชัยชนะอย่างงดงามแล้วแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สนุกเอาซะเลยดูจากดวงซวยในระยะนี้แล้วไม่ควรเชื่อมั่นจนเกินไปว่าจะหนีรอดดีกว่ามั่งชั่วขณะที่ลาพัสคิดเช่นนั้นบรรยากาศนอกสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เกิดการบิดเบี้ยวขึ้นพลังมารมหาศาลแผ่ซ่านออกมาจากบริเวณนั้น เฮ้ล้อเล่นนะไม่เอาแล้วเว้ยลาพัสกูนึกอยากจะร้องไห้ปฏิกิริยาแบบนั้นไม่ใช่มนุษย์มารชั้นสูงธรรมดาแต่รุนแรงไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดมิหนำซ้ำลาพัสยังจดจำความยาวคลื่นนั้นได้ด้วย เจ้ามดปลวกเอ๋ยยังมีหน้ามาปรากฏตัวต่อหน้าข้าอีกหรือเสียงเกรี้ยวกราดของจอมมารวาเลนไทน์ดังกึกก้องพร้อมด้วยความโกรธพิโรธ ลาพัสที่ได้เห็นอย่างนั้นเขาได้พูดออกมาว่าให้ตายสิคราวนี้ก็จอมมารเลย ดวงซวยอะไรอย่างนี้ลาพัสก็อยากจะคร่ำครวญให้กับความอับโชคของตัวเองแต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะทำเรื่องแบบนั้นเขาจึงพยายามหนีสุดฝีเท้าอีกครั้งแล้วโลอีกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฮึมดปวกนั่นไหนๆก็เหมือนกันหมดชอบหนีขนาดนั้นเชียวหรือ ลาพาสที่กำลังหนีเขาก็ได้ยินคำพูดของโลอิ ลาพาสเขาก็ชักเท้าลง เมื่อสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างในถ้อยคำของโลอิ คือจากนี้ไปผมจะขอกลับไปใช้ชื่อโลอิว่าจอมมารวาเลนไทน์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าพวกตัวตลกสายกลางยังไม่รู้ว่าโลอิคือจอมมารตัวปลอมนะครับ บทมันก็เขียนให้โลอิว่าเป็นจอมมารวาเลนไทน์อยู่นะครับตอนนี้ แล้วกลับมาที่ลาพาสอีกครั้ง ลาพาสก็ได้พูดขึ้นมาว่า พูดเรื่องอะไร วาเลนไทน์ก็ได้ตอบไปว่าฮึถึงจะไม่เกี่ยวกับแก แต่ข้าจะบอกให้ก็ได้ จอมมารเคแมน สิ้นใจแล้วเมื่อครู่นี้ เจ้าแมลงหน้าโง่จอมเจ้าเล่ห์นั่น ก็หนีไปทั่วเหมือนแกนั่นแหละ พร้อมกับร้องไห้โวยวายอย่างน่าสมเพชไปด้วยล่ะนะ วาเลนไทน์บอกพลางหัวเราะเยาะอย่างน่าชัง ลาพาสที่ได้ยินว่าพวกพ้องเขาตาย เขาได้พูดขึ้นมาว่า ว่าไงนะ พร้อมกับพลางโกรธไปด้วย และวาเลนไทน์ก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า ว่าฮ่าโกรธทำไมล่ะ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเจ้าไม่ใช่หรือ หุบปากเฮ้ย เรื่องที่เคแมนตายแล้วมันเป็นเรื่องจริงเหรอ ฮ่าฮ่าหลุดปากแล้วหรือเจ้าแมลงไร้ค่า แกกับเคแมนมีความเกี่ยวข้องกันจริงๆสินะ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ท่านลูมินัสคาดการไว้ไม่มีผิด วาเลนไทน์หัวเราะลั่นต่อหน้าลาพาสที่กำลังตะลึงงึงงัน เพราะเขาเชื่อไม่ลงว่าเคแมนจะตายแล้วจริงๆ ที่ถูกคือไม่ใช่เชื่อไม่ลง แต่เขาไม่อยากเชื่อต่างหากสำหรับลาพาสแล้ว ถึงเคแมนจะประสาทเสียอยู่บ้าง แต่เขาก็เป็นเพื่อน เป็นพวกพ้องที่ถูกคอกัน แล้วลาพาสก็ได้พูดขึ้นมาว่า หัวเราะอะไรเจ้าคนไร้สมอง เป็นมดปลวกแท้ๆคิดว่าพูดกับใครอยู่ฮะ แล้วลาพาสก็ได้ตะโกนกลับไปว่า เจ้างั่งห้ามหัวเราะเยาะเพื่อนข้านะเฟ้ยทันทีที่เขาพูดจบ ลาพาสก็ได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่จอมมารวาเลนไทน์หมัดของลาพาสไม่ยอมหยุดยั้งวาเลนไทน์ที่ถูกลาพาสโจมตี เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฮึอย่าเหลืองให้มากนักนะ ไอ้มดปลวก วาเลนไทน์ตะโกนพร้อมกับจ้องไปที่ลาพาสด้วยใบหน้าซึ่งย้อมไปด้วยสีแดงก่ำพร้อมด้วยความโกรธของเขา ไม่ว่าจะชกไปเท่าไหร่เมื่ออยู่ต่อหน้าวาเลนไทน์ที่มี skill ฟื้นฟู ความเร็วสูงก็ไร้ความหมายสำหรับคนโง่เขลาก็ต้องตอบแทนด้วยความตายเท่านั้น วาเลนไทน์คิด วาเลนไทน์ไม่แม้แต่จะเช็ดเลือดที่พ่นออกมา ไม่สิ เลือดนั่นกลายเป็นหมอกสีแดงฉาน ก่อนที่จะพุ่งกระจายไปรอบด้าน และวาเลนไทน์ก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่า ตายซะเถอะบัตเล่พร้อมกับใช้ skill ของเขาท่ามกลางเขตแดนโลหิตที่ปกคลุมไปด้วยกระสุนอานุภาพโลหิต ยิงเข้าใส่ลาพาสผู้ไม่มีทางหนีซะเมื่อไหร่ และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าเปล่าประโยชน์เจ้าตายแล้ว ทันทีที่เขาพูดจบวาเลนไทน์เขาก็ได้งงกับสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างมากวาเลนไทน์ไม่อาจทำความเข้าใจได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ ตนผู้ที่ครอบครองพลังมหาศาลกำลังโดนมดปลวกชั้นต่ำปั่นหัว ทั้งที่เขาคิดจะปิดฉากด้วยท่าไม้ตายอันสุดแกร่งแท้ๆแต่ skill กลับไม่ทำงานโดยไม่รู้สาเหตุ จริงอยู่ที่คืนนี้เป็นคืนเดือนดับ เป็นวันที่พลังของตนถดถอยลงอย่างมากที่สุด แต่เมื่ออยู่ระดับจอมมารแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดความแตกต่างจากเดิมสักเท่าไหร่ แค่อ่อนแอลงนิดหน่อยย่อมไม่ส่งผลอะไร ถ้าอย่างนั้นสาเหตุมีเพียงอย่างเดียว พอถึงตอนนี้เขาก็รู้สึกได้ว่าลาพาสที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นแข็งแกร่ง และความเข้าใจนั้นของเขาก็ถูกต้อง และวาเลนไทน์เขาก็ได้สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในมือของลาพาสแล้วก็มีวัตถุชิ้นหนึ่งเต้นตุบๆอยู่ในมือของลาพาส แล้วลาพาสก็ได้พูดขึ้นมาว่า ใช่แล้วนี่คือคอหัวใจของเจ้า นอกจากขยับไม่ได้แล้ว ยังร้องออกมาไปด้วยล่ะสิ นั่นก็เป็นฝีมือข้าเอง ร่างกายของวาเลนไทน์เริ่มสั่นระลิกโดยไม่ได้ตั้งใจ แบบนี้มันเหมือนกับว่ากลัวข้าคนนี้กำลังกลัวงั้นหรือแล้วลาพาก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า เจ้ารู้สึกตัวช้าไปนิดนึงนะ ใช่แล้วข้าแข็งแกร่ง วาเลนไทน์เริ่มหน้าซีดเซียว สีหน้าฉายแววสิ้นหวัง เขาตระหนักถึงความพ่ายแพ้เมื่อพบกับสิ่งที่อยู่ในมือของลาพาสนั่นก็คือหัวใจของตนจริงๆ เมื่อเห็นสีหน้านั่น ลาพาสก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งก่อนที่จะขยี้หัวใจจนแหลก รู้ผลแพ้ชนะในชั่วพริบตา ลาพาสยังคงหัวเราะต่อไประหว่างที่เขาตั้งหน้าตั้งตาหนีเขาก็พลางคิดว่า ลาพาสคงโกรธแยงๆส่วนเทียก็คงร้องไห้สินะ จริงสิข้ากำลังหัวเราะอยู่นี่นา แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าเจ้ามันบ้าจริงๆนั่นแหละ แล้วเขาก็หัวเราะให้กับเคแมนต่อไป มีเพียงลาพาสเท่านั้นที่หัวเราะให้กับเคแมน ลาพาสเขาคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับวาระสุดท้ายของ เจซี่บีเอโลตัวตลกผู้บ้าคลั่งที่สุด ไม่ใช่ความโกรธหรือร้องไห้ ลาพาสหัวเราะแทนสหายผู้ไม่สามารถหัวเราะได้อีกต่อไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ 6สำหรับใครที่ชอบวาเลนไทน์นะครับ หรือโลอิก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าโลอิเดิมทีแล้วเป็นคนเดียวกันกับพระสันตะปาปา เพราะสมัยก่อนมีแวมไพร์ผู้บ้าคลั่งลูมินัสก็ได้เลยแยกทั้งสองคนออกจากกันนะครับ และตอนนี้เขาก็ได้ตายทำให้ตัวเขากลับไปอยู่กับร่างเดิมของเขา นั่นก็คือพระสันตะปาปา ส่วนพระสันตะปาปาก็ได้พลังดั้งเดิมของตัวเองกลับไป ก็จบแล้วนะครับสำหรับเล่มที่ 6 ไว้กันพบกันใหม่เล่มหน้าเล่มที่ 7 นะครับ